พระวรสารนบุญยอห์นบทที่ 6 วันนี้เรามาถึงข้อที่ 69 ปกติถ้ามีสัก 20 ข้อ 30 ข้อก็ถือว่าเยอะละ แต่ยอห์นบทที่ 6 มีไปถึงข้อที่ 69 และที่จริง วันนี้ที่เรามาอ่านมาถึง และเมื่อมาถึงตอนสุดท้ายที่พระองค์พูดถึงปังแห่งชีวิต ปังแห่งชีวิต เลือดและเนื้อของพระองค์ บรรดาศิษย์บางคนรู้สึกว่านี่เป็นที่สะดุดขัดหู แต่พระเจ้าตรัสยืนยัน ใครที่ไม่รับประทาน ปังแห่งชีวิตคือพระกายและพระโลหิต ชีวิตนิรันดรจะไม่อยู่ในตัวเขา และหลายคนก็ทิ้งพระองค์ไป และถ้อยคำที่พ่อประทับใจมากๆก็คือ ท่านจะไม่ไปกับเขาด้วยหรือว่าจะไปกับเขาด้วยไหม ซีโมนเปโตรทูลตอบ เราจะไปหาใคร พระองค์มีพระวาจา กำลังพูดถึงปังแห่งชีวิต แต่ซีโมนเปโตรตอบ เราจะไปหาใคร พระองค์มีพระวาจา ที่ให้ชีวิตนิรันดร พ่อพูดเสมอ ศาสนาเราเป็นศาสนาของพระวาจา ซีโมนเปโตรยืนยัน และไม่ได้บอกว่าพระองค์มีพระกายที่ให้ชีวิตนิรันดรนะ ขณะที่ตลอดทั้งบทพูดมาตลอด เราเป็นปังแห่งชีวิต เลือดของเราเนื้อของเราเป็นอาหารที่มีชีวิต แต่ที่สุดซีโมนเปโตรยืนยัน เราจะไปหาใครพระเจ้าข้าพระองค์มีพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดร พวกเราเชื่อ และรู้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นชีวิตของเราคือการเชื่อในพระวาจา และยิ่งกว่านั้น พระเจ้าตรัสก่อนหน้านี้ที่เราได้ยิน วาจาที่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้นให้ชีวิต เพราะมาจากพระจิตเจ้า สรุปแล้ว การฟังเทศน์ การอ่านพระวาจาการฟังพระวาจาเป็นชีวิตชีวาของพระศาสนาจักร การอ่านพระวาจาการฟังเทศน์ประกาศพระวาจาและเจริญชีวิตตามพระวาจาเป็นชีวิตของพระศาสนาจักร คนเรา ตายแล้ว พูดไม่ได้ และโดยเฉพาะที่พ่อบอกโสตประสาทเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะละจากเรา คนเราตายแล้วฟังไม่ได้ ตราบที่มีชีวิตคือความสามารถในการฟัง พ่อเปรียบเทียบ ตราบที่ได้รับชีวิตนิรันดร คือการได้ฟังพระวาจาแห่งชีวิตนิรันดร พี่น้องที่รัก นี่คือสิ่งที่เรา เมื่อจบ สัปดาห์ที่3เทศกาลปัสกา พรุ่งนี้เราจะได้ยิน ความจริงเกี่ยวกับการที่พระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี แกะฟังเสียงของผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงเรียกแกะ พามันไปด้วยเสียงนำ เพราะอยากให้ชีวิตพระจักรคาทอลิกในประเทศไทย ซึ่งแต่ดั้งแต่เดิม เราได้ยินมาโดยตลอด ว่าพวกเราแคทอลิกอ่อนในเรื่องพระคัมภีร์ ซึ่งไม่จริง และกำลังไม่จริงมากขึ้น พอได้ยินมาตั้งแต่เด็ก พวกเราแคทอลิกอ่อนในเรื่องพระวาจา แต่ความจริงก็คือเราฟังพระวาจาของพระเจ้าทุกวันในมิสซา คนที่ไปวัดทุกวันอาทิตย์ฟังพระวาจาแต่ยิ่งกว่านั้นเรากำลังตื่นตัวในเรื่องของพระวาจาและความจริงในพระคัมภีร์วันนี้ชัดที่สุด เราจะไปหาใครพระเจ้าข้าพระองค์ผู้เดียวมีพระวาจาที่ให้ชีวิต ถ้าพ่อจะเปรียบเทียบ พี่น้องรับศีลมหาสนิทได้ บางคนส่วนใหญ่ก็อาทิตย์ละ1 ครั้ง และปัจจุบันก็รับด้วยความปรารถนา หรือใครที่มามิสซาทุกวันก็รับได้วันละครั้ง ในเสี้ยววินาทีที่พ่อส่งศีลให้ รับพระเยซู แต่การได้รับพระเยซูนั้นทำได้ทั้งวัน คือการรับฟังพระวาจา คนเรา เวลาที่เรานั่งทานอาหารน่ะ มื้ออาหารบางมื้อยาวตั้ง 3-4 ชั่วโมง นั่งกันได้เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแต่เราทานจริงๆนะแป๊บเดียว แต่เรานั่งคุยและฟัง ถ้ามีคนที่นั่นที่เราปรารถนาจะฟัง เราคงนั่งฟังไม่รู้เบื่อ และทานอาหารนั้นจริงๆทานจบไปตั้งนานแล้ว พระเจ้าบอกกินอาหารและดื่มคือพระกายและพระโลหิต แต่บรรดาศิษย์ฟังพระเยซูที่โต๊ะอาหารนั้น คือคำปราศัยอำลาที่ยาวมาก ชีวิตมาจากการฟัง ดังนั้นพ่ออยากจะ เรียกว่าปลุกฟื้นความจริง พระศาสนาจักรคาทอลิกพวกเราต้องเป็นกลุ่มคนที่รักการฟังพระวาจาเพราะการฟังพระวาจานั้นพระแม่มารีทำให้โลกนี้เปลี่ยนไปทั้งหมด จากโลกที่ไม่มีความรอด กลายเป็นโลกที่ได้รับความรอด เพราะแม่พระฟังเสียงของพระเจ้าและน้อมรับพระวาจามาบังเกิดคือพระเยซู พี่น้องที่รัก ชีวิตของเราโลกนี้จะได้รับความรอดต่อไปเพราะเราได้ฟังพระวาจาของพระเจ้าครอบครัวของเราพี่น้องรอบข้างของเราจะได้รับความรอดเพราะเรารับฟังพระวาจาและดำเนินชีวิต ความรอดพ้นจะมาถึงเราโดยเสมอ นักบุญเปโตรเองฟังพระเยซูเจ้าติดตามพระเยซู และในกิจการอัครสาวกวันนี้เปโตรทำได้เหมือนพระเยซู คนที่ป่วยคนนั้นเป็นอัมพาตกลับลุกขึ้นแบกแคร่ สามารถมีชีวิตใหม่ และทาบีธา ซึ่งเป็นสตรีที่แสนดีเป็นที่รักของทุกคน เธอทำทุกอย่างเพื่อบรรดาหญิงม่าย และเมื่อเธอสิ้นชีวิต เปโตรสามารถปลุกเธอให้กลับคืนชีพ ศิษย์พระเยซูทำได้เหมือนพระเยซู นี่คือความทรงพลังของพระศาสนจักร และเราล่ะ เราต้องทำได้เหมือนพระเยซู คืนชีวิตให้การกลับคืนชีพ พี่น้องครับเราสามารถทำให้คนกลับคืนชีพได้ โดยเฉพาะหลายคนที่ตายไปแล้วตายไปจากใจของเราหรือเราทำให้เขาตายไปแล้วจากใจของเรา การคืนดี การให้อภัย ความรักและความเมตตา พ่อขอให้เราฟังพระวาจาของพระเจ้าและให้เรามั่นใจในการถวายบูชาของเราและไตร่ตรองถึงความจริงที่ว่าชีวิตของเรานั้น เราได้รับจากพระเจ้าชีวิตของเราบทสดุดีที่116วันนี้ ข้าพเจ้าจะตอบแทนองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างไร ให้สมกับที่ทรงดีต่อข้าพเจ้า <coughs> ข้าพเจ้าจะปฏิบัติตามคำปฏิญาณที่ให้ไว้แก่พระเจ้า ต่อหน้ามวลประชากร ความตายของผู้จงรักภักดีต่อพระองค์มีค่ายิ่งนัก เฉพาะพระพักตร์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ เราได้ยินพี่น้องคริสเตียนพูดเสมอเป็นผู้รับใช้ เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เราเป็นบุตรของพระเจ้า และ เราจะถวายเครื่องบูชา และเรียกขานพระนามของพระองค์อยู่เสมอ ขอพระเจ้าเสริมพลังแห่งการเป็นศิษย์ติดตามพลังแห่งการฟังพระวาจาและให้ชีวิตของเรามีชีวิตชีวาและพ่อมั่นใจพระศาสนจักรจะพบกับการกลับใจไม่สิ้นสุด จะมีผู้รักและปรารถนาเป็นคริสตชนและกลับใจไม่สิ้นสุด ถ้าเรากลายเป็น ผู้ประกาศพระวาจาด้วยความรักและด้วยชีวิตที่เป็นไปตามพระวาจา อาเมน